เรียกว่าเป็นมาออดิชั่นครับทำหน้าที่ นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไหรนะลูก ฮะ
16ค่ะ
16หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่จ้าตะกี้ไป
ตามรถแห่เอาฝากถือไม่ เอาถือประมาณนี้ หมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่
อันนี้ใส่เสื้อก็ได้อันนี้ใส่เสื้อ
เดี๋ยวถ้าหาแม่ได้บอกนะเอาถือเอาก็ได้ โอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป ตอนนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อว่ารับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ได้ว่า มาหอดไปเทศเสียงถึงอาหารเลย เดี๋ยวไปเทศเสียงอาหารเลย แม่จะไปลงเทศเสียงเนี่ยเพิ่นมาออดิชั่นเพิ่นมาออดิชั่น
แต่ว่าไว้ถือขี้คนปุกลุกกัน
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เกมสปอร์ตนะครับพี่โอมแล้วก็พ่อสิทธิ์ เทศเสียงทั้งเวทีทั้งหานเลย
เสียงสาดดีขนาดเลย
เสียเสียว
<laughs>
คนซ้ำแม่งมีเสียงอะไรพอสร้างวะ ซื้อยังก่อนยี่ละ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ฮะ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอ้ โอเคอายุกี่ปีลูก
16 ปีค่ะ
ฮะ16 ปีโอ้
ค่ะ
อนาคตยังยาวไกลเอาโอเคนี่ละเอา เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภออยู่บ้านหยัง
ไม่อยู่บ้านหนองคูหมู่ 4
บ้านนี่บ่ อยู่หมู่ที่อยู่บ้านเนี้ยสารคาม ไปกันบ่อีลาเพิ่นเอามาไล่มาให้อีลา
มาออดิชั่นได้มาไรเลยเว้ย
โอ้ก็ได้มาได้แต่เล่นแต่ว่า ปาดพี่น้องครับลองลงมามาหัน อันนี้ลงมาจากหันมาหันปาดพูดหน่อยๆมันแม่งมีไหมเสียงว่าแม่นท่อสร้างวะ ไปลองอยู่ไสบ่อีหลาเคยไปลองอยู่ไสก่อน
หนูไปตามเวทีที่เขาจ้าง
หมายถึงว่ารถแห่ก็เคยไปลอง
แม่นค่ะ
อ๋อเป็นหมอลำสอบหมอลำซิ่งก็ไป
ไปค่ะหนูเพิ่งหัดรำได้ปีเดียว
มานี่ยังเรียนอยู่บ่เนี่ยหมายถึงว่า
บ่จ้ะหนูเรียน กศน. เอาหนูบ่มีเวลาไปเรียน
อ๋อเรียนกศน.